สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Holy Words ประจำวันพฤหัสบดีที่ 30 มิถุนายน 2022 กันอีกครั้งนะครับ เป็นอุปทานหรือความเชื่อกันแน่ มีคำสอน มีทฤษฎีมากมายบอกว่า ถ้ามีความเชื่อมากพอ จะสามารถเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ทุกอย่างได้ แต่ความจริงคือ พระเจ้าไม่เคยสัญญาว่าจะเปลี่ยนสถานการณ์ แต่พระองค์สัญญาว่าจะประทานความคิดใหม่ที่เหมือนพระคริสต์ตามพันธสัญญาใหม่ ท่ามกลางสถานการณ์เดิมๆที่ทุกข์ยากลำบากอยู่บนโลกนี้ สถานการณ์ต่างๆอาจเปลี่ยน หรืออาจไม่เปลี่ยน แต่สิ่งที่ควรเปลี่ยนคือ เราควรเปลี่ยนความคิด เปลี่ยนความต้องการของเราที่จะเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ให้เป็นไปตามที่เราต้องการ แล้วมอบสถานการณ์เหล่านั้นให้พระเจ้าเป็นผู้นำพาเรา แล้วเราจะรับรู้และเข้าใจอย่างลึกซึ้งถึงพระคุณและฤทธิ์อำนาจที่แท้จริงของพระเจ้า ผู้ซึ่งอยู่ในเราตลอดเวลา ไม่ว่าสถานการณ์รอบด้านจะเป็นเช่นใดก็ตามนะครับ ไม่ว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไรก็ตาม พระเจ้าต้องการเป็นที่พึ่ง เป็นที่ปรึกษา เป็นผู้นำทางของเรา พระเจ้าต้องการให้เราซึมซับเอาพระประสงค์ของพระเจ้าตรงนี้ เข้ามาเปลี่ยนแปลงความคิดจิตใจเดิมของเรา ให้เข้าใจอย่างถ่องแท้ถึงพระคุณความรักของพระเจ้า ไม่ว่าสถานการณ์รอบด้านที่เผชิญอยู่จะเป็นอย่างไร วันนี้หรือวันข้างหน้าจะเกิดอะไรขึ้น ให้ความคิดเหล่านี้ฝังรากลึกเข้าไปในความคิดจิตใจของเราว่าพระเจ้าคือที่พึ่งที่ปรึกษาและเป็นผู้ที่สามารถนำพาเราผ่านไปได้ท่ามกลางทุกสถานการณ์นะครับ เปาโลอธิษฐานขอพระเจ้าถึง3ครั้งที่จะให้เอาหนามในเนื้อออกไป แต่พระเจ้าบอกว่าให้หนามอยู่อย่างนั้นแหละ แต่พระคุณและฤทธิ์อำนาจของเราจะเพียงพอที่จะนำพาเจ้าผ่านไปได้ ในพระธรรม2โครินธ์บทที่12ข้อที่8ถึง10ได้บอกว่า ข้าพเจ้าทูลวิงวอนองค์พระผู้เป็นเจ้า3ครั้งให้ทรงเอาหนามนี้ออกไปจากข้าพเจ้า แต่พระองค์ตรัสกับข้าพเจ้าว่า พระคุณของเราเพียงพอสำหรับเจ้า เพื่อว่าฤทธิ์อำนาจของเราจะได้ปรากฏเต็มที่ในความอ่อนแอ ฉะนั้นข้าพเจ้าจึงอวดความอ่อนแอของตนด้วยความยินดี เพื่อฤทธิ์อำนาจของพระคริสต์จะได้อยู่ในข้าพเจ้าอย่างเต็มบริบูรณ์ ด้วยเหตุนี้แหละ เพื่อพระคริสต์ข้าพเจ้าจึงชื่นชมในความอ่อนแอ ในการสบประมาท ในความยากลำบาก ในการกดขี่ข่มเหง ในความยุ่งยาก เพราะเมื่อใดที่ข้าพเจ้าอ่อนแอ เมื่อนั้นข้าพเจ้าก็เข้มแข็ง ความเชื่อของอาจารย์เปาโลไม่พออย่างนั้นหรือ หรืออาจารย์เปาโลไม่มีอุปทานที่สร้างขึ้นด้วยกิเลสตัณหาฝ่ายเนื้อหนัง ตามกระแสระบบของโลกที่ตรงกันข้ามและเป็นศัตรูกับทางของพระเจ้าและน้ำพระทัยของพระเจ้า พระเจ้าอวยพรครับ